สวัสดีครับ พบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้เราพามาดู C Class เป็นตัว W204 นะฮะ คันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ารถ เดินหน้าไม่ได้หรือวิ่งไม่ออกฮะ แล้วเขาสังเกตมาก็คือคาลิเปอร์หลัง ตัวชุดเบรกหลังเนี่ย มัน เหมือนเร่งไปแล้วมันพยายามไม่ไปฮะ แล้วไม่ได้เป็นเฉพาะครั้งเดียวเบรกหลังครั้งเดียวสองครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ บางครั้งก็จะเป็นที่ล้อหน้าล็อกบ้าง แล้วก็ล้อหลังหมุนพยายามจะดันให้รถเดินหน้าแต่ล้อข้างนี่ล็อกอย่างเงี้ยมันจะสลัดกันไปเรื่อยฮะ ก็เดี๋ยวมาตรวจสอบดูแล้วมันเป็นที่ตัวแม่ปั๊มแม่ปั๊มลมที่อยู่ตรงนั้นนะ ตรงเป็นแม่ปั๊มวาล์วน้ำมันฮะ มันน่าจะมีปัญหาเพราะว่าผมจับฟอนต์แล้วตัว ABS อะไรไม่โชว์ฮะตัวปั๊มอิเล็กทรอนิกส์ปั๊ม ABS ตัวนู้นไม่มีปัญหา แต่แม่ปั๊มที่อยู่ตรงนี้น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ นี่ครับหน้าตาของตัวแม่ปั๊มตัวนี้ฮะ ตัวที่เขาคุมน้ำมันเบรก เขาจะรับงานสั่งงานมาจากตัวปั๊ม ABS นั้นอีกทีหนึ่งฮะ แต่ถ้าตัวเนี้ยถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเวลาเขาเบรกค้างหรือเสียตัวนี้แหละฮะ มันร้อนเกินไปแล้วมันก็จะเสียจะค้างฮะ สังเกตรถ ยุคเก่าๆที่เขาซ่อมกันนะยุคประมาณรุ่นพ่อผมเวลาเขาซ่อมพวกนี้ เวลาเบรกค้างมีปัญหาอะไรตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเอาผ้าชุบน้ำเย็นๆนะ มาพันไว้ให้เบรกมันคลาย แล้วก็จะสามารถขับต่อไปได้ฮะ อาการรถคันนี้เป็นแบบนั้นเลยฮะ เดี๋ยว ผมเสนอตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนตัวนี้ก็จะต้องไล่น้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบนะ ส่วนตัวแม่ปั๊ม ABS เนี่ยไม่มีปัญหา ถ้าตัวเขาเองมีปัญหา เขาจะมีฟอนต์ขึ้นหรือไฟโชว์ฮะ จะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตัวนี้ไม่มีครับ ผมเลยฟันธงว่าเป็นที่ตัวแม่ปั๊มตัวโน้นฮะ เดี๋ยวผมเสนอราคาก่อนฮะ เดี๋ยวเรามาดู ถ้าลูกค้าอนุมัติเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันฮะ แล้วก็ไปทดสอบแล้วก็คุยเรื่องราคาอีกทีนึงที่ท้ายคลิปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ นี่ครับเป็นอะไหล่ชุดนี้ฮะ ตัวนี้เลยตัวแม่ปั๊มเนี่ย เวลาผมเบิกก็เบิกชุดนี้ฮะ ตัวนี้เลย มันจะได้มาทั้งชุด แล้วก็จะมีพวกซีลเชื่อมต่อกระปุก แล้วก็โอลิงที่เชื่อมต่อหม้อลมฮะ นะมาครบเลยผมเบิกชุดนี้ชุดหนึ่งแล้วก็น้ำมันเบรกอีก2 ลิตรฮะ เดี๋ยวเราไปเสนอราคาลูกค้ากันครับ ครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวแม่ปั๊มที่เราสงสัยกันนะฮะ ก็ฟอนต์มันไม่มีตัวอื่นแล้ว เป็นตัวนี้แล้วเวลามันร้อนแล้วมันจะติดฮะเดี๋ยวมาดูของใหม่ฮะ นี่ของใหม่ฮะแม่ปั๊มใหม่ เป็นลักษณะอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราต้องยกตัว ขานี้ออกมาฮะแล้วก็ถอดแม่ปั๊มนี้ออกมาฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการถอดประกอบกันครับ
ก็ตัวเก่าก็จะไม่
ครับอันดับแรกเราก็คลายตัวนี้เลยเบอร์12ฮะเป็นแป๊บน้ำมันที่จะไปหาตัวแม่ปั๊ม ABS ตัวนู้นฮะ เราคลายออกมาไว้เลย แล้วก็จะไปขายขาล็อกเบอร์13อีกทีนึงนะ2ตัว มีอยู่2ตัว
อันนี้ทำอะไรครับโทษทีครับ
โอเคครับ เปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกฮะ
อ๋อสาเหตุครับปัญหาคือ
เบรกติดครับ
อ๋อเบรกติด
ครับ
สาเหตุเพราะว่า แม่ปั๊มตัวนี้
ใช่ครับ
ลูกยางตัวนี้มีปัญหาเกิดการสึกหรอถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนๆ อยากเข้ากล้องเหรอ เชิญต่อเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับแล้วเราก็ถอดน็อตเบอร์13ฮะออกมาฮะ มันจะล็อกอยู่2ตัวนี่ฮะ ล็อกตัวแม่ปั๊มพอเราเอาน็อตออกมาเสร็จแล้วก็ดึงแม่ปั๊มสไลด์ออกมาได้เลยฮะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ฮะเดี๋ยวเอาของใหม่มาใส่กันฮะ ครับตัวนี้ก็จะเป็นแม่ปั๊มของใหม่นะฮะ เดี๋ยวเอาจุกออกแล้วก็เอาไปใส่กันนะก็มีน็อตยึดอยู่2ตัว ก็เวลาใส่เราตรวจสอบดูโอลิงตัวนี้ด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็นโอลิงกักไม่ให้ลมรั่วนะเพราะว่าเขาจะเสียบอยู่ในหม้อลมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับก็เวลาใส่ก็ใช้มือขันเข้าไปก่อนนะฮะพยายามโยกท่อแล้วก็ขันเข้าไปให้สุดนะ เพราะว่าเกลียวพวกนี้มันค่อนข้างที่จะขบจะปีนกันง่ายฮะ ก็ค่อยๆขยับไปขันเข้าไปจนสุดพอสุดเสร็จเราค่อยเอาประแจมาขันย้ำอีกทีนึงฮะ ความแน่นก็ประมาณตึงมือฮะกะไม่ให้มันรั่วฮะ แล้วก็จะมายึดเบอร์13ตัวนี้ฮะทั้งสองฝั่งบนล่าง ยึดให้แน่นเลยนะฮะตัวนี้2ตัวเพื่อกันลมรั่วนี้ ตรงจุดนี้ฮะ เพราะว่าก่อนใส่เราก็ต้องตรวจโอลิงไปก่อนครับว่ามันมีลมรั่วอะไรหรือเปล่าฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราใส่กระปุกนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับหลังจากใส่กระปุกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำมันเบรกฮะ เติมให้เต็มนะเพื่อเตรียมที่จะไล่น้ำมันเบรกให้ครบระบบทั้ง4ล้อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการไล่น้ำมันเบรกกันครับ ครับแล้วเราก็ได้ต่อเครื่องไล่ระบบน้ำมันเบรกแล้ว นี่ฮะ ใส่น้ำมันไปทั้งหมด3ลิตรนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ระบบกันฮะ ครับเราแกะจุกออก จุกจะอยู่บริเวณหัวด้านบนของคาลิเปอร์นะฮะ ก็จะอยู่จุดที่สูงสุดเลยเพราะว่าอากาศจะได้วิ่งขึ้นข้างบนฮะ เสร็จแล้วเราก็มาขันคลายน็อตตัวเบอร์11ออกแล้วก็เอาสายยางไปสวมไว้เพื่อให้น้ำมันมัน drain ออกมาทางนี้ฮะ แล้วก็ถ่ายจนกว่าอากาศมันจะหมดฮะมันจะมีเม็ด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 ไหลออกมาอยู่ตอนนี้ก็หมดแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปล้ออื่นกันต่อครับ เวลาไล่ครับให้สังเกตนะเห็นเส้นของน้ำมันมันไหลลงไหมฮะ มันจะมีฟองอากาศแรกๆมันจะมีฟองอากาศออกมาบึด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 เนี่ยนั่นแหละฮะมันคือ ตัวอากาศที่มันอยู่ในระบบท่อน้ำมันเบรกฮะ เนี่ยที่มันขุ่นๆนี่คือฟองอากาศนะฮะ ไหลมาตามน้ำมัน เห็นไหมฮะเนี่ยฟองอากาศมันจะไหลลงมา จะเป็นขุ่นๆเนี่ยเราถึงต้องไล่น้ำมันเบรกให้หมดจริงๆฮะตัวของเก่า เพราะมันจะมีฟองอากาศปนอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไล่เสร็จเดี๋ยวเราไปเคลียร์ระบบลบสตาร์กันให้เรียบร้อยครับเราเอาไป test เดี๋ยวคุยเรื่องราคากันอีกทีครับ โอเคครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราเอารถไปทดสอบเบรกกันอีกทีนะครับ ต้องลองให้มันร้อนนะมันอาการจะออกตอนช่วงที่มันร้อนนะแม่ปั๊มร้อน เพราะว่า O-ring มันเสียตัวซีลยางภายในมันเสียเสื่อมสภาพครับ เราลบฟอนต์ไปหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบกันฮะแล้วคุยเรื่องราคากันอีกทีครับ ครับหลังจากที่เราได้เคลียร์ระบบลบฟอนต์กันแล้วเดี๋ยวเราออกมาทดสอบกันนะ สำหรับการเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกก็ไม่มีอะไรโชว์หรอกครับผมก็เคลียร์ไปให้มันไม่มีอะไรติดเฉยๆ แต่ตอน short test ก็ไม่มีอะไรติดนะฮะก็เข้ามาตรวจสอบดูฮะเผื่อว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์มาเช็คดูก่อน ตอนนี้ก็เคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราออกมาทดสอบฮะ ก่อนจะไปทดสอบก็คุยกันเรื่องราคาก่อนครับคันนี้ชุด แม่ปั๊มเบรกนะฮะ ราคาของใหม่อยู่ที่ 21,000 นะฮะประมาณ 21,000 แล้วก็น้ำมันเบรกลิตรละ450ฮะ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด4ลิตรเอ้ย3ลิตรฮะใช้3ลิตรใช้3ลิตร แล้วก็ค่าแรงอยู่ที่ 1,200 ฮะ คร่าวๆก็ราคาประมาณนี้ฮะแม่ปั๊มเบรก อาการของคันนี้ก็คือเวลาขับช้าอย่างนี้ฮะเบรกจะติดเลย ล้อจะตายล้อใดล้อหนึ่งแล้วมันจะแรนดอมตายด้วยฮะ บางครั้งก็ล้อหลังตาย พยายามเร่งออกมันก็ไม่ไปเบรกมันติดอยู่ฮะบางครั้งก็เคลื่อนมาเป็นล้อหน้าฮะล้อหน้าขวาบ้างล้อหน้าซ้ายบ้าง มันไม่นิ่งเลยฮะมันจะไปเรื่อยบางทีก็ล็อก2ล้อไปเลยฮะ ก็เราตรวจสอบแล้วก็เป็นที่แม่ปั๊มแหละฮะแม่ปั๊มมันร้อนซีลข้างในมันสึกไปแล้วมันไม่ดีฮะ ก็เปลี่ยนทั้งแม่ปั๊มไปครับ อาการตอนนี้ก็เบื้องต้นผมก็ยังไม่เจอนะปัญหานั้นหลังจากที่เราได้เปลี่ยนไปแล้ว เราก็จะมาทดสอบวิ่งให้มันร้อนนะ วิ่งสักประมาณโล2โลให้ความร้อนมันขึ้นมา ที่ตัวแม่ปั๊มเบรกให้แม่ปั๊มเบรกมีอุณหภูมิสูงอะ เราจะได้รู้ว่ามันหายไปหรือยังอะ เนี่ยเราก็ทดสอบไปเรื่อยๆครับขี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ครบประมาณ2กิโลฮะ แล้วก็วิ่งวนๆอยู่ข้างในนะครับ เวลาที่ผมทดสอบผมจะพยายามใช้ตามที่โจทย์ลูกค้าเขาบอกมานะเขาบอกว่า วิ่งเบาๆวิ่งธรรมดาก็เป็นแล้วฮะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วฮะ เผื่อถ้าเกิด ไปทดสอบเร็วๆแล้วปั๊มมันยังค้างอยู่นี่ก็โอกาสที่จะเป็นอุบัติเหตุก็เป็นได้ฮะ เราต้อง safe ไว้หน่อยเราก็เอาตามจริงที่ลูกค้าแจ้งมาไว้ฮะ ขับช้าๆขับเรื่อยๆ แล้วมันจะล็อกของมันเองอ่ะมันจะล็อกไปเลยล้อมันจะหยุดแล้วล้อไอตัวเบรกเขาจะดังอีด นั่นแหละฮะแล้วรถก็จะเร่งไม่ออกอ่ะอาการที่เบรกติด ลูกค้าจะเป็นช่วงสตาร์ทเช้าจะไม่เป็นไรฮะเขาขับออกมานอกบ้านมาทำธุระหรือไปตลาดเงี้ยเขาบอกมันจะเป็นขึ้นมาครับ ผมก็ต้องวิ่งให้มันร้อนในพักหนึ่งก่อนนะ ก็วิธีการไล่น้ำมันเบรกถ้าเราย้อนไปดูนะมันก็ อาจจะดูแบบเครื่องมืออาจจะไม่มาตรฐานหน่อยผมก็ขออภัยนะเพราะผมก็ใช้แบบนี้มานานแล้ว ยังไม่ได้อัปเดตที่จะเปลี่ยนใหม่เป็นดิจิตอลเหมือนคนอื่นเขาฮะ ก็ดูแบบอนาล็อกไปก่อนแล้วกัน <laughs> ก็วิธีการทำก็ไม่ยากเท่าไหร่ฮะตัวแม่ปั๊มเบรกถ้าเรารู้หลักมัน อาการถ้าใครเจออาการแบบนี้ผมก็ฟันธงช่วยได้เลยครับว่าเป็นตัวแม่ปั๊มแน่นอนฮะ ถ้าใครเจอก็ สามารถเปลี่ยนเองได้ฮะคนที่เป็นช่างก็ ที่ถ้ามาดูคลิปนี้นะช่างแบบช่างใหม่นะอันนี้ผมขอแนะนำช่างมือใหม่ ที่มันเริ่มทำรถยุโรปหรือเพิ่งจบมาแล้วอยากจะทำรถอะไรพวกเนี้ย ก็มาดูคลิปผมได้วิธีก็ อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักสูตรนะแต่สุดท้ายปลายทางก็เหมือนกันนะ เราอาจจะ วิธีการอาจไม่เหมือนกันฮะแต่ชัยชนะเราเหมือนกันครับ เนี่ยเราก็มาดูวิธีการทำอะไรของผมเนี่ยไปทำเองได้ครับผมก็จะบอกไว้หมดแล้วทริคเทิก วิธีการพลิกแพลงทางนี้อะไรอย่างนี้ฮะมันมีอยู่แล้วถ้าคนเป็นช่างจะรู้อยู่ว่าการที่เราจะซ่อมอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันบางทีมันไม่ต้องตรงตามหลักสูตรตามแบบฉบับเขาก็ได้ครับ บางทีเราก็พลิกแพลงได้บางอย่างเราก็ซ่อมได้ก็ ช่วยลูกค้าไปฮะ การที่เราช่วยลูกค้าไปมันก็เหมือนเราได้ซื้อใจลูกค้า แล้วก็สร้างความไว้ใจให้กับลูกค้าให้ลูกค้าจะได้ฝากฝัง รถที่เขารักไว้กับเราฮะ แล้วเราก็จะมีลูกค้าของเรามาเรื่อยๆฮะอันนี้คือหลักการคิดของผมนะอาจไม่ตรงกับคนอื่นก็ขออภัยนะครับ แต่คนที่ไม่ตรงแน่นอนก็ <laughs> น่าจะเป็นเจ้าของบริษัทนะ <laughs> เพราะผมจะเน้น ไม่เสียจริงผมไม่เปลี่ยนฮะอันเนี้ยผมบอกไว้เลย ไม่เสียจริงผมไม่เปลี่ยนผมไม่ได้อวยอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้ผม พูดจริงทำจริงของผมอย่างนี้นะอันไหนไม่ถูกผมก็บอกว่ามันไม่ถูกฮะ ผมไม่เฟกอะไรแน่นอนถ้าลูกค้าคนไหนที่สนิทกับผมแล้วเข้ามาในอู่เขาฟังเขาจะเข้าใจว่าผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมวิ่งทดสอบพักนึงก่อนนะคงไม่มีอะไรแล้ว ถ้ามันร้อนแล้วติดเดี๋ยวผมจะถ่ายต่อให้ดูฮะ แต่ถ้ามันไม่ติดก็ผมก็จะปิดคลิปไปเลยนะฮะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่างหมูแฮมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ